หนูรักแท้และนางเอกน้องเฟิร์นดวงพรครับ
สวัสดีครับ
เสียงปรบมือดังต้อนรับสักครั้งแล้ว
สวัสดีค่ะ
อะไรนะเสียงเมื่อกี้มีแค่นั้นเองเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ค่ะ
มาสาวสวยอีกหนึ่งคนนะครับ
ขอมาด้วย
น้องเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
เป็นคนทุกที่จ้ะ
เป็นคนทุกที่งั้นกูก็ไม่ร้องแล้วกู ต้องปูพื้นก่อนสิ
เอาจริงๆเลยไหมหนูเป็นคนอยุธยา
หนูเป็นคนอยุธยา
ใช่
แล้วมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเพลงเลยนะ หนูเป็นคนที่ไหน
หนูละจ้ะ
ใช่
หนูอยู่สมุทรสาครจ้ะ
อยู่สมุทรสาครเหรอ
ใช่จ้ะ
วันนี้ออกมากับพี่มีเพลงร้องให้พี่ฟังไหม
มีนิดหน่อย
อะไรนะ
มีนิดหน่อย
เป็นคนที่ไหนเอาจริงๆสำเนียง
หนู เป็นคนไทยเนี่ย
อีบ้า
ทำไม
เป็นคนที่ไหน
เป็นคน เอาเรื่องจริงหรือเอายังไงเนี่ย
เอาในเพลง
เอาในเพลงใช่ไหมเป็นคนสมุทรสาคร
เป็นคนสมุทรสาคร
ใช่ทำนาเกลือไง
แล้ว นาเกลือ
ใช่ทำนาเกลือ
เดี๋ยวต้องร้องเพลงหนูก่อน หนูร้องเพลงพี่ฟังสักเพลงได้ไหม
เอา เพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
เอาเดี๋ยวร้องให้ฟัง
อ่ะ music มา
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะเผื่อจะได้ไปอยู่บ้านสีชมพูบ้างนะคะ อ๋อเพลงนี้ก่อน
มั่วแล้วมึงเนี่ย
ลืม ชื่อ
สนุกสนานกันครับ
เต้นด้วยเต้นตามน้องด้วย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผแน่ต้องการจะมีชายใดไผแน่ต้องการไปปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงางอย
เป็นคนขอนแก่นนะเนี่ย
น้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องยังลอยโสดจงเป็น
ผัวมาตามเปล่า
ไม่ได้อายเด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหากน้องบ่อยๆตัวน้องได้คอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมินนอนละเมอเมื่อคอยใจลอยคอยหา
เฮ้เฮ้ เฮ้เชอะเชอะ
เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากเจอบ่อยากมามันมา คอยแรมปีน้องนี่ยังไง
ตาเอ๋
คอยคอยคอยน้องคอยจะนายคิดแทงแนงนายหรือไอ้บ่อยากมาแล้ว
ตาเอ๋ น้องเป็นคนร้องเพลงจำเนื้อแม่นมากเลยอ่ะ
เชื่อ ก็หนูหัดมา
เหรอ
หนูตั้งใจ เชื่อ รักแท้เต้นใหม่แล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมินนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากอ้อนไม้คอยแรมปีน้องนี่ยังไงคนคอยคอยคอยน้องคอยจะนายคิดแทงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล
คอยนานยัง เต้นดีๆครับนอนไม่ได้ตรงนี้
จากพระเอกรักแท้และนางเอกน้องเฟิร์นดวงพรครับ
ขอบคุณค่ะ